พร้อมที่จะมีความสุกประมาณ 50% ถึง 80% ก็คือถ้าอย่างเงี้ยยังไม่สุกก็คือลูกยังเขียวอยู่ แต่ถ้าเริ่มสุกก็คือลูกสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ 50% ก็คือเขียวเหลืองครึ่งต่อครึ่ง หรือไม่ก็ 80% ขึ้นไปเนี่ย ลูกมันกำลังดี ซึ่งมีความหวานและมีความสมบูรณ์พร้อมที่จะไปทำช็อกโกแลตนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บลูกนี้กับลูกนี้นะคะ วันนี้ โอเค อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะ นี่เห็นไหม เราเก็บไปละ ชบ มีความเสียวค่ะ จริงๆแล้วใช้มีดตัดนะคะ แต่ไม่มีมีดนะคะ เราจะไม่ดึงจุก เพราะว่าไอ้จุกเนี่ยมันมีความสำคัญคือมันเป็นตาดอก ถ้าเราดึงปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตามันเสีย เห็นไหม ชึบ โอ้โห โชะ <laughs> อย่าลืม นี่วันนี้เราจะได้เก็บโกโก้กันนะ นี่ไง